สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ มาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ มาพบโมเมขายที่ดินนะคะ โมเมขายที่ดินก็จะมีที่ดินสวยๆทำเลดีๆ ราคาโดนใจ ให้ทุกท่านได้ชมและได้พิจารณาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ โมเมจะพาทุกท่านนะคะ มาชมบ้านสวนนะคะ บ้านสวนตรงนี้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ขายที่ดินนะคะ พร้อม บ้านและสวนในที่ดินนะคะ เดี๋ยวโมเมนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมบ้านสวนที่โมเมบอกนะคะ ตามโมเมมานะคะ ถนนตรงนี้นะคะ เป็นถนนสาธารณะนะคะ กว้างถึงสี่เมตรนะคะ เป็นถนนเส้น ตำบลพรหมณีนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นที่ดินที่เรา ประกาศขายนะคะ ก็เป็นทางเข้าไปนะคะ ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวให้กล้องเดินตามโมเมมานะคะ ตรงนี้จะเป็นคลองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพนให้ทุกท่านชมนะคะ อันนี้คือคลองครุนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็น ตำบลพรหมณีนะคะ ส่วนที่โมเมเดินมาตรงนี้นะคะ ตรงกลางระหว่าง คลองนะคะ คลองครุตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ คือพรหมณี ส่วนฝั่งนี้นะคะตำบลศรีกะอางนะคะ คือตรงนี้เป็นระหว่างกลางนะคะ เดี๋ยวให้กล้องเดินตามโมเมมานะคะ ที่ดินที่โมเมบอกนะคะ เราขาย มีสี่ไร่นะคะ หนึ่งแปลง สองไร่สองงาน สองแปลงนะคะ ก็คือด้านนี้ก็จะเป็นสี่ไร่นะคะ ที่โมเมบอกนะคะ ด้านหน้าทางเข้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีต้นไผ่นะคะ ทางซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วก็ประตูทางเข้าไปในแปลง ในแปลงที่ดินนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เรือนเพาะชำนะคะ เอาไว้ ปลูกต้นไม้นะคะชำต้นไม้นะคะ อันนี้เป็นไผ่นะคะ ไผ่มงคลนะคะ ที่ปลูกอยู่หน้าบ้านนะคะ ไผ่ชื่อว่ามีสุขใช่ไหมคะ อ๋อ ไผ่สีสุขนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไผ่ ลำมะลอกนะคะ ค่ะ ไผ่ลำมะลอกมอดไม่กินนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงสี่ไร่นะคะ ก็จะมี ต้นไผ่ ต้นมะพร้าวนะคะ ผักครัวเรือนนะคะ ก็จะมีต้นข่านะคะ แล้วก็มีบ้านนะคะ นี่นะคะ บ้านพร้อมอยู่มากๆเลยนะคะ ที่นี่นะคะ น้ำน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะคะ นี่คือต้นมะม่วงนะคะ นี่นะคะ บ้านนะคะ ที่โมเมบอกนะคะ เดี๋ยวให้กล้องเดินมานะคะ บ้านใต้ถุนสูงนะคะ ดูได้นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ บ้านสวนนะคะ อันนี้คือหลังที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นหลังที่สองนะคะ ในในเนื้อที่สี่ไร่นะคะ ก็จะมี พืชผักสวนครัวมีมะม่วงมี มะนาวนะคะ มีมะกรูดมีมะละกอนะคะ ตรงด้านนี้นะคะ พืชผักสวนครัว แล้วก็อันนี้คือต้นมะยงชิดนะคะ แล้วก็มีมะม่วงมีขนุนนะคะ อันนี้ก็คือต้นกระท้อนนะคะ ต้นกระท้อนใหญ่มากนะคะ แล้วก็นี่คือบ้านหลังที่สองนะคะ บ้านหลังที่สองจะมีทั้งหมดสอง สามห้องนอนนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ให้ชมให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ที่นี่นะคะ บรรยากาศดีนะคะ สังเกตดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวราคานะคะ โมเมจะแจ้งให้ทุกท่านทราบหลังคลิปนะคะ เดี๋ยวมาเดินมาทางนี้นะคะ ก็จะมีไผ่ด้วยนะคะนี่นะคะ ด้านแปลงสองไร่ก็จะอยู่ถัดไปทางด้านนู้นนะคะ แปลงสองไร่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกพวกต้น ต้นต้นไม้สักนะคะ แล้วก็ต้นกล้วยนะคะ แปลงขนาดสองไร่กับสองงานมีสองแปลงนะคะ ขนาด สี่ไร่ก็คืออยู่ช่วงนี้นะคะ ก็มีต้นตาลนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านได้ชมนะคะ เนี่ยแหละค่ะมะม่วง ค่ะมีมะอันนี้คือมะม่วงทองดำ ก็มีต้นไม้นะคะ อ่ามีต้นตาลด้วยนะคะนี่นะคะ ขนมตาลอันนี้สามารถไปทำขนมตาลได้ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ก็คือมีต้นกล้วยนะคะ มี อย่างที่บอกนะคะ ก็มี มีมันเบอรี่ด้วยนะคะ ก็มีกล้วยนะคะ ตรงนี้คือเป็นอะไรคะ เป็นสระใช่ไหมคะ อ๋อสระน้ำใช้ได้ทั้งปี แต่ตอนนี้ ก็มีต้นไผ่ เงียบสงบนะคะ การเดินทางนะคะ ถ้าเริ่มจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ถึงที่ดินนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ ห่างอบต.ศรีกะอางนะคะ ห่างถนนนยสองศูนย์หนึ่งสาม เพียง ห้าร้อย เมตรนะคะ ถือว่าใกล้มากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อ่ะ อ๋อ อันนี้อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่ามันเบอรี่ใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้หม่อนเหรอคะ
ค่ะทำแยมได้มันเบอรี่
อ๋อ อ๋อ มันเบอรี่ อันนี้ทานได้นะคะเนี่ย อ่า อันนี้ก็คือสระน้ำนะคะ เอาไว้รดน้ำต้นไม้นะคะ น้ำมีตลอดทั้งปีเลยนะคะ ทางด้านนี้นะคะสระน้ำ คือถ้าลูกค้าซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ มีความพร้อมมากๆเลยนะคะ ทั้งมีบ้านพักให้นะคะ แล้วก็มีสวนผลไม้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะต่อยอด การทำสวนได้เลยนะคะ นี่นะคะ มี อ่า อันนี้มีชิงช้าให้สำหรับเด็กๆมานั่งเล่นริมสระได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือต้นสักนะคะ นี่ มีต้นสักก็คือไฟฟ้าพร้อมหมด อ๋อ อันนี้คือไผ่ราชินีนะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพนให้ทุกท่านชมนะคะ
ไผ่ราชินีนี่ไม่มีหนาม
อ่า อันนี้คือไผ่ราชินีนะคะ อันนี้คือต้นหม่อนเหรอคะ โอ้ ต้นหม่อนเยอะ มีหลายต้นเลย นี่ก็คือสระน้ำนะคะ
แปรรูปทำแยม
อันนี้มีต้นสักด้วย อันนี้คือสักนะคะ อันนี้ในเนื้อที่สี่ไร่นะคะ การเดินทางนะคะก็สะดวกสบายนะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครของเราเลยนะคะ เดินทางชั่วโมงเศษๆก็ถึงที่ดินของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินรอบนี้นะคะ ให้ทุกท่านได้ชมบริเวณโดยรอบนะคะวันนี้นะคะโมเมพาทุกท่านนะคะมาชมสวนนะคะ ได้เดินชมสวนกันนะคะ ใครที่ชอบที่ดินบ้านพร้อมสวนนะคะ โมเมแนะนำที่นี่นะคะ อ๋อ ตรงนี้ก็สามารถสร้างบ้านได้ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่ใกล้สถานปฏิบัติธรรมนะคะ ใครที่ชอบปลีกวิเวกนะคะ ที่นี่เลยนะคะ แนะนำนะคะ อยู่ด้านในตรงนู้นเลยนะคะ ในเนื้อที่สามไร่นะคะ ทางด้านนู้นนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ถ้าต้นไม้ไม่ขึ้นสูงนะคะ ก็จะเห็นวิวเขาชะโงกด้วยนะคะ คืออยู่ทางด้านนู้นนะคะ เขาชะโงก อันนี้ก็คือสุดเขตแปลงสี่ไร่นะคะ ส่วนถัดไปทางนี้นะคะ ก็จะเป็นแปลงสองไร่กับสองงานนะคะ มีสองแปลงไปทางด้านนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกต้นกล้วยนะคะ แปลงสองไร่สองงาน แล้วก็ต้นสักนะคะ ไปทางด้านนี้นะคะ ค่ะ ที่นี่ก็ไฟฟ้าก็คือตลอดทั้งแนวเลยนะคะ ไปจนถึงแปลงสามไร่เลยนะคะ
ไฟเราใช้
ค่ะ อันนี้คือต้นอะไรอะคะเนี่ย
นนทรีค่ะ
ต้นนนทรีนะคะ คือที่นี่นะคะธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ขนาดเนื้อที่สี่ไร่นะคะ มีทั้งบ้านนะคะ แล้วก็มีสวนนะคะ มี ต้นไม้นะคะ มีต้นสัก มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ เข้ามาชมของเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เข้ามาชมได้ตลอดเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้กล้องเดินมาตรงนี้นะคะ วันนี้เราเดินชมสวนกันนะคะ ก็มีต้นมะพร้าวด้วยนะคะนี่นะคะ ก็ที่ดินของเรานะคะ ก็จะล้อมรั้วลวดหนามนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ สังเกตจากรั้วลวดหนามแล้วก็มี แนวเขตกั้นอาณาเขตชัดเจนนะคะ ที่ดินนะคะสามารถที่จะวิ่งถนนทางด้านในที่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าทางด้านนู้นก็เป็นถนนสาธารณะอยู่อยู่ทางด้านนู้นนะคะ แล้วก็จากที่โมเมอัดคลิปตั้งแต่ก่อนหน้านะคะ ก็อยู่ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็มีต้นยูคาด้วยนะคะ นี่นะคะ ต้นยูคาใหญ่มากนะคะ อันนี้วันนี้นะคะโมเมพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินแปลงสี่ไร่ก่อนนะคะ เดี๋ยวแปลงสองไร่ โมเมติดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาชมแปลงสองไร่สองงานกันนะคะ อ่าเดี๋ยวให้กล้องแผ่นไปทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีต้นตาลแล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นวิวเขาชะโงกนะคะ คือคือวิวเขาชัดมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ อยากให้ลูกค้านะคะ มาสัมผัสที่ดิน แปลงนี้ด้วยตาของลูกค้าเองนะคะ ว่ามีความ สงบ มีความเป็นธรรมชาติ แล้วใครที่ชอบบ้านสวนเงียบๆนะคะ คือที่นี่เลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวโมเมนะคะ จะบอกราคานะคะ ให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีทั้งหมดสี่ไร่นะคะ มีบ้านสองหลังนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะคะ ราคานี้นะคะ เป็นราคาที่เจ้าของตั้งนะคะ โมเมไม่ได้บวกไม่ได้เพิ่มอย่างแน่นอนนะคะ ราคานี้เจ้าของแจ้งมาว่าขายถูกที่สุดในย่านนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าล้านห้าแสนบาทนะคะ รวมค่าโอนค่าภาษีนะคะ ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจบ้านสวน อยู่พิกัด ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ แนะนำนะคะให้เข้ามาชมที่ดินของเรานะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ คิดที่จะซื้อที่ดินนะคะ ให้คิดถึงโมเมขายที่ดินนะคะ โมเมรับรีวิวที่ดินฟรี ไม่มีสัญญาผูกมัดใดๆทั้งสิ้น สำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ